นะอันนี้มี ส่วนส่วนเรื่อง โอ พี เนี่ยนะผม เสนอนิดหนึ่ง อย่าไปคาดเดาว่าเอ๊ะคนอ่านเขาคาดหวังอะไร ไม่ต้องไปไม่ต้องไปไปคาดเดาอะไรทั้งสิ้น ไม่ต้องไปคาดเดาว่าเอ๊ะคนเขาออกเกณฑ์เนี่ย เขาคำถามคำถามเนี้ยเขาต้องการอะไร อย่าไปคิดอย่างนั้น ผมอ่านที่ผมเขียนนะฮะแล้วก็อ่านคนที่เขาผ่านสองร้อยเนี่ย คือเขียน โอ พี ตามที่เราเป็นจริง ง่ายๆ อย่างสมมติก็ถามว่า คุณมีหลักสูตรบริการอะไร นะหลักสูตรบริการของคุณมีความสำคัญต่อความสำเร็จขององค์กรยังไงเนี่ย เราก็ตอบตรงๆนะหลักสูตรของเราก็มีหลักสูตรปริญญาตรีกี่หลักสูตรปริญญาโทกี่หลักสูตร มีความความสำคัญต่อความสำเร็จขององค์กรยังไง คือถ้าสมมติเราคิดว่าเอ๊ะเขาคาดหวังอะไรเนี่ยเราก็ ก็เขียนได้ หลายมุมมองเนี่ยนะ ไอ้ที่ผม ดูเขาเขียนเนี่ยนะเขาเขียนตรงไปมาคือว่า ความสำเร็จความสำคัญของ ของหลักสูตรหรือบริการก็คือว่า สร้างบัณฑิตที่มีความรู้คู่คุณธรรม มีคุณภาพ อันนี้คือถ้าสมมติเราสร้างได้อย่างนี้มันคือความสำเร็จขององค์กร มันก็คือสิ่งที่เราทำอยู่ ประจำอยู่แล้ว เพราะนั้นก็คืออย่าไปอย่าไปคาดเดา ว่า เขียนเพื่อจะให้ไปตรงใจกับคนอ่านหรือว่าตรงใจกับคนคนออกเกณฑ์นะไม่ใช่ เขียนอธิบาย ง่ายๆถึง ตัวเราที่เป็นอยู่ และผมมั่นใจว่าผ่านผ่านแน่นอน โอ พี นะครับ โอเคครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์มัญญาคะที่ทางคณะพยาบาลเองมีอะไรที่มีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างคะคือเข้าใจว่าคณะพยาบาลเองมีการประเมิน ที่ค่อนข้างหลากหลายและเยอะมาตลอดแต่ EdPEx เองถ้าถ้ามองใน EdPEx เองนี้มีการขยับช่วย ช่วยให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นรูปธรรมในของคณะในประเด็นไหนบ้างไหมคะ
คล้ายๆของท่านอาจารย์ประกรณ์นะคะคือไม่ทราบมาจาก EdPEx หรือเปล่า แต่ว่าทราบว่า แรงต้านในคณะน้อยลงนะคะ คือ ความร่วมมือจะสูงขึ้นนะคะ จากเมื่อก่อนนี้ที่เคยบริหารเนี่ย พอให้อาจารย์ไปทำ publication ทำ citation ก็ส่ายหน้า นะคะ แล้วก็งานวิจัยในคณะจะน้อยมากนะคะ แต่พอมี EdPEx เข้ามา ซึ่งจริงๆแล้ว คิว เอ ก็ยังคุยกับท่านอาจารย์ปรีชาว่า คิว เอ มันก็ มันก็มีส่วน นะคะ ในการที่จะดึงเรื่องพวกนี้ แต่ว่า ดูเหมือนว่าณวันนี้เนี่ยคนในคณะจะร่วมเดินทางไปกับเรานะคะความรู้สึกมันเป็นแบบนั้นนะคะก็คิดว่าถ้าคนในคณะร่วมเดินทางไปกับเราแบบเนี้ยคณบดีก็คงทำตายเลยนะคะแต่ว่าถ้าคนในคณะทำไปแล้วก็ไม่ได้ไปด้วยกันก็มีความรู้สึกว่ามันไม่อยากทำมันมันท้อนะคะในส่วนตรงนั้น วันที่คุยกับประชาคมคณะเนี่ยก็มีคนถามว่าเอ๊ะเราเราวิ่งไปแบบนี้เนี่ยแล้วคณบดีเคยคิดถึงความสุขของคนในองค์กรไหมคำถามอันนี้ถูกถามมาตลอดนะคะแต่ในปัจจุบันนี้เนี่ยแม้ว่าจะมีคนถามมันก็มีคำตอบอยู่ในตัวเองว่าทุกคนจะเดินทางด้วยแบบเนี้ยแล้วก็จะเดินทางร่วมกันตัวเองก็รู้สึกว่ามันบริหารได้ได้ง่ายขึ้นนะคะในการที่จะพาองค์กรไปไปในรูปแบบที่ที่น่าจะเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะคะย้อนมาถึงเรื่อง โอ พี ตอนที่จะเข้าสู่การเขียน โอ พี เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เป็นเบอร์หนึ่งขององค์กรเนี่ยจำเป็นต้องเฟรมเฟรมให้ได้ให้ชัดว่าใน โอ พี เนี่ยจะเฟรมเรื่องอะไรบ้างแล้วก็ให้มือรองกับผู้ช่วยเนี่ยลงทำ brainstorm นะคะสุดหลังจากนั้นเนี่ยเราคุยกันเป็นระยะระยะแต่รองและผู้ช่วยเนี่ยต้องต้องมีความรู้เรื่อง EdPEx ที่ค่อนข้างดีทีเดียวนะคะก็ที่คณะก็โชคดีที่ได้รองที่ดูแลนะคะซึ่งวันนี้ก็อยู่ในที่นี้ด้วยนะคะก็ช่วยกันทำนะคะสุดท้ายเลยเนี่ยก็เวลาจะออกก็ต้องเกลาอีกรอบหนึ่งนะคะซึ่งเวลาทำก็อย่าไปคาดหวังเยอะนะคะว่ามันจะถูกใจคนอ่านหรือว่าถูกใจผู้ที่มาตรวจเพราะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราดังไม่พอผลการดำเนินงานไม่ดียังไงเขาก็เขาก็ว่ามันไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเอ่อเนื่องจากว่าคณะเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเราอ่อนเรื่องการประชาสัมพันธ์มากตอนนี้คนในคณะเนี่ยเริ่มรู้จักการตีกลองด้วยตัวเองนะคะว่าจะทำยังไงให้คณะเนี่ยเป็นที่รู้จักพอคณะเป็นที่รู้จักเนี่ยความเป็นที่รู้จักเนี่ยผู้ประเมินเนี่ยเขาก็เป็นคนเนี่ยก็มีความรู้สึกมีอะไรนะจากนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าผู้ประเมินเขารู้ว่าเออผลการดำเนินงานของคณะเนี่ยดีแน่นอนความที่รู้สึก positive ก็ตามมานะคะในส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญทีเดียวนะคะก็คิดว่า ไม่ไม่ทราบว่าตอบคำถามหรือเปล่า แล้วก็ไม่รู้ว่าใช่ EdPEx หรือเปล่าที่ทำให้ การดำเนินงานของคณะเนี่ยทำให้ เรามีตัวร่วมเดินทางเพิ่มขึ้นแบบ มีนัยสำคัญ แล้วก็คิดว่าแรงต้านในคณะเนี่ย น้อยมากนะคะ แทบจะ น่าจะ น้อยมากนะคะไม่ไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ คิดว่าต่ำมาก ตอนนี้คณะค่อนข้างจะเป็นก้อนก้อนเดียวกันหมด
ค่ะขอบพระคุณค่ะท่านอาจารย์สมนึกคะแรงต้านในคณะเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่มีการทำ EdPEx มี มีผลอย่างไรบ้างต่อต่อทั้งบุคลากรเอง หรือว่าต่อ output ที่เกิดขึ้น หลังจากที่มีการเข้าสู่ EdPEx แล้วเนี่ยค่ะเป็นคณะนำร่อง
ครับก็แรงต้านคงต้านไม่ได้เพราะว่ามันทุกคนอยู่ในระบบสัญญาหมดนะฮะ <laughs> นี่พูดเล่นนะ แต่ว่าก็ฮะเป็นจริงในระดับหนึ่งว่า เอ่อ เอางี้แล้วกันผมผมขอเกริ่นคร่าวๆนิดนึงอย่างนี้ว่า เอ่อ EdPEx ที่มันดีอย่างนี้นะว่าจริงๆแล้วความเห็นไม่ค่อยตรงกันเลยจะสังเกตดูนะฮะ รัฐศาสตร์แบบหนึ่งใช่ไหมพยาบาลอย่างหนึ่งแต่ว่า EdPEx สามารถที่จะ cover ได้หมด เพราะว่าไม่ต้องไปทิศทางเดียวกันก็ได้ไงฮะ เราถนัดอย่างไหนเรา เรา strong ทางไหนเนี่ยเราก็ไปทางนั้นนะฮะ ทีนี้กลับมาที่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือไม่นะ ผมคิดว่าถ้าเป็นเรื่องของ performance ของตัวสถาบันเองเนี่ย EdPEx ไม่น่าจะมีผลอะไร นะเพราะถ้าเราไปดูไอ้ตัวตัว index ซึ่งมันมันสื่อไปถึง performance นะในในเรื่องของความเป็น academic institution เนี่ย ไอ้เรื่อง publication เอ่ยไอ้เรื่อง quality ของตัวนักศึกษาเอ่ยหรืออะไรทำทำนองนี้เอ่ยนะหรือเรื่อง research support ทำนองทำนองแบบนี้เนี่ยมันผมพูดตรงว่ามันไม่มีผล นะแต่ว่ามันจะมีผลตรงไหน นะยกตัวอย่างเช่น มันทำให้เราเนี่ย เก็บข้อมูลอะไรบางอย่างเนี่ย นะเพื่อพยายามที่จะแสดง strength ของสถาบัน นะอันนี้เป็นจุดดีครับเราจะมี เค พี ไอ บางตัวที่สมัยก่อนเราก็ไม่ได้คิด เค พี ไอ ตัวนี้นะนะแต่พอมาทำ EdPEx อย่างที่ผมเรียนตอนแรกว่า อุ้ยตายเลยมี เค พี ไอ ตั้งแปดสิบกว่าตัวใช่ไหมบางตัวไม่เคยคิดเลยนะเออเฮ้ยเรามีอย่างนี้ด้วยใช่ไหมแล้วไป search มาปุ๊บเออเฮ้ยเราที่หนึ่งนี่ ใช่ไหมในประเทศไทยทำนองนี้อ่ะเราก็เอาตัวนี้เนี่ยออกมาเอาเอามาเป็น เค พี ไอ ซึ่งสำคัญของเราได้เหมือนกันนะ อันนี้เป็นประเด็นหนึ่งซึ่งซึ่งคิดว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงที่เรา สามารถที่จะเก็บไอ้ตัว index บางตัวซึ่งเป็นประโยชน์แล้วเราก็ assign เหล่านี้เนี่ยไปให้เป็น เค พี ไอ ซึ่งรับผิดชอบโดยหน่วยงานแต่ละหน่วยงานเลยเป็นประจำนะอันนี้ก็จะเป็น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 เรื่องระบบมากกว่าที่ว่าสามารถทำให้เรามีอาจจะมีระบบบางอย่างขึ้นมามี systematic มากขึ้นหน่อยหนึ่งนะ แล้วก็จะมีเรื่อง เอ่อ การกระจายข้อมูล นะอันนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์เช่นเดียวกันนะพอเรามีไอ้ตัว index พวกนี้ปุ๊บเนี่ยสมัยก่อนนะฮะผมจำได้ว่ารุ่นรุ่นสมัยที่ไม่มีเรื่องประกันคุณภาพอะไรหรืออะไรทำนองเวลาโทษนะครับคือท่านผู้บริหารผู้อำนวยการใช่ไหมมา present ให้กับ พนักงานหรือว่าคนทำงานฟังเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าไม่ค่อยมีใครฟังเท่าไหร่ เขาบอกว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของ ผู้บริหาร นะ มันไม่เกี่ยวกับเรา นะ ผู้ที่ทำงานเป็นสตาฟหรือเป็นอะไร ไม่เกี่ยวกับเราเลย ใช่ไหม หลังๆพอมีอย่างนี้เนี่ย เริ่ม เริ่มมี มี มีเห็นกราฟ มีเห็นความเจริญก้าวหน้า ใช่ไหม เริ่มมีเห็นอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ย อ่ะ สตาฟก็อาจจะสนใจฟังมากขึ้น นะ เวลาพูดแล้วมีคนฟังมากขึ้นทำนองนี้ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่ผมคิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ อยู่บ้าง แต่ว่าถามว่าลิงก์ไปสู่ไอ้ performance จริงของสถาบันหรือเปล่าเนี่ย ผมคิดว่าไม่ ไม่ใช่อะนะครับ
ค่ะ ในส่วนของรัฐศาสตร์มีอะไรที่มีการเปลี่ยนแปลงไปไปบ้างจากเดิมไหมคะ เพิ่มความท้าทายขึ้นในการทำ EdPEx
ก็มีหัวหน้างานงานเดินมาบอกผมว่าขอย้าย ก็นะแต่แต่นั้นอาจจะไม่ใช่เฉพาะ EdPEx อย่างเดียวนะเพราะว่าอาจจะ อาจจะเป็นเพราะ เพราะมคอด้วยอะไรด้วยนะครับว่าทำให้เขารู้สึกเบื่อหน่ายงานที่ทำนะครับแต่นั้นก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าถาม ถามถึงผลลัพธ์นะ ถามผลลัพธ์นะผมว่ายังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ คือผมว่าเร็วไปนะครับเมื่อกี้อาจารย์บางท่านอาจจะพูดว่า เร็วไปหน่อยที่เรา เราจะดูว่าไอ้ EdPEx มันช่วยให้เรา สร้างความเปลี่ยนแปลงได้มากน้อยแค่ไหนแต่ผมเชื่อว่า ถ้าเดินไประยะหนึ่งเปลี่ยนน่าจะเปลี่ยนได้นะครับแต่ว่าตอนนี้เราเพิ่งเข้ามาแหมเพิ่งเพิ่งไม่ไม่ไม่กี่เดือนนี่เองอะไรเงี้ยนะฮะผมว่า ถ้าถามว่ามันถึงขนาดเปลี่ยนองค์กรเลยไหมเนี่ยคงไม่หรอกแต่ว่า ถ้ามองไประยะข้างหน้ายาวๆหน่อยเช่นสามปีห้าปีผมเชื่อว่าถ้ามันถูก install เข้าไปใน ระบบงานจริงๆนะฮะผมเชื่อว่ามันจะเปลี่ยนทั้งวัฒนธรรมความเชื่อองค์กร ทั้งผลลัพธ์นะฮะกระบวนการในการทำงานผมเชื่อว่ามันจะเปลี่ยนไปนะเพราะว่า มัน มันพูดตรงๆนะครับจริงๆแล้วมันมันเหมือนกับมาอีกโลกหนึ่งอะนะฮะแล้วเอาสิ่งที่มาจากอีกโลกหนึ่งมาใส่ในอีกโลกหนึ่งเนี่ยผมเชื่อว่ามันย่อมมีอิทธิพลเนี่ยมันทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับแต่ว่า ถึงกว่าจะถึงตรงนั้นได้เนี่ยผมว่าเราก็ต้องต้อง ต้องทำงานหนัก ทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งฝั่งที่เป็นผู้บริหารทั้งทั้งเจ้าหน้าที่ครับ
ค่ะ อาจจะเป็นขออีกแค่สองคำถามสุดท้ายนะคะว่าทิศทางในอนาคตข้างหน้าในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของแต่ละคณะนะคะ ยังจะคง คงไว้ตามร่มของ EdPEx เหมือนเดิมไหม หรือว่า รู้สึกว่าจะต้องขยับและอาจจะมีอะไร ออกได้ไหม อันนี้จะต้องถามมหาลัยออกได้ไหม จะเป็นอย่างไรบ้างทิศทางในอนาคตข้างหน้านะคะ รวมถึงว่าข้อเสนอแนะสำหรับคณะ ที่จะมาจะเดินเข้าสู่ EdPEx ค่ะ อาจจะมีแค่สองคำถามค่ะ
เออผมคิดว่าเราอย่างที่ผมเรียนเสมอว่าผมเราไม่เราต้องอย่าไปกลัวเรื่องการประเมิน มาแบบไหนเราเราก็บ่นได้แต่ว่าเราก็ทำนะฮะได้ไม่ได้มันก็มันทุกอย่างมันมีผลดีผมเพราะเรื่องการเปลี่ยนแปลงเนี่ยผมเชื่อว่าอาจารย์ลองไปดูย้อนหลังเถอะครับนะ คิว เอ เนี่ย เรา เราทุกอย่างมันดีขึ้นเพราะ คิว เอ ทั้งนั้นนะ นะฮะ EdPEx ก็เป็นส่วนต่อยอดของ คิว เอ ทำให้เรามองภาพกว้างขึ้นอีกนิดนึงอีกแบบนึงอะนะครับเพราะฉะนั้นมันมันมัน เออมันมีเราก็บ่นกันไปเถอะครับแต่ว่าเราถ้าเราทำแล้วเราปรับปรุงไปเรื่อยๆมันก็ต้องมีอะไรเกิดผลดีกับเราแน่นอนนะครับ เพราะงั้นเพราะงั้น ผมยังเชื่อว่าสิ่งต่างๆที่เราทำมา คิว เอ ที่เราบ่นกันมากมายนะทำให้เราดีขึ้น performance ทุกชนิดที่เราทำอยู่นะฮะมันดีขึ้น นะครับอนาคตจะเป็นอย่างไร เออก็อย่างที่บอกถ้าเราไม่กลัวแล้วเนี่ยจะมาแบบไหนเราก็ไม่กลัวเหมือนกันนะฮะนะจะจะกี่แบบก็ไม่น่าจะกลัว นะฮะแต่ว่าถามว่าอะไรตอนนี้มันไม่มีให้เลือกมากนักเราก็จะใช้อันนี้ไปก่อนนะครับเราจะใช้อันนี้ไปก่อน นะฮะคือ เออเราตกลงกันว่าเราจะทำเราก็เอาไปก็ไปด้วยกันอนาคตเกิดมี ที ยู คิว เอ ออกมาแล้วแล้วดีแล้วเราเห็นชอบหมดเราลองทำคู่กันดูถ้ามันไปด้วยกันเนี่ยโอเควันหลังเราบอกว่าเราจะใช้แต่ ที ยู คิว เอ ก็ได้ นะฮะแต่ว่าแต่พอถ้าเริ่มคิดปุ๊บเราก็จะรู้เออมันติดอันนู้นยุบยับยุบยับแต่นี่ถ้า คิดเสร็จปุ๊บก็เอาเอาไปใช้เอาไปใช้อยู่อีกสักสองสามปีเออเฮ้ยมัน consistency เว้ยมันใช้ได้เว้ยถ้าเทียบกับระบบ EdPEx เออมันไปด้วยกันเว้ยคณะนี้ EdPEx ดีไอ้นี่ก็ดีโอเคบอกไม่ทำ EdPEx แล้วทำ ที ยู คิว เอ ก็ได้นะฮะเพราะฉะนั้นผมก็ไม่ได้เคยบอกว่าไม่ควรทำนะอาจารย์อาจารย์ทำเพราะฉะนั้นเราอย่าไปกลัวระบบการประเมิน <laughs> นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่มันมีผมผมกลัวอย่างเดียวนะคือถ้าให้ผมไปนั่งสมสผมก็คิดได้อีกนะระบบอะนะฮะอาจารย์ไม่ต้องห่วงครับเพราะฉะนั้นผมก็บอกเออแล้วแต่ว่าใครมานั่งตรงนั้นนั่งตรงนั้นคิดใหม่ก็ได้ใหม่นี่ก็ลบของเก่าถามเอาคนใหม่มาคิดสมสเนี่ย มันจะดีกว่าเดิมเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ <laughs> แต่เรารู้ว่าไอ้ของเก่าเราไม่อยากได้แล้วเราก็บ่นกันไปแต่ผมไม่เคยบ่นนะฮะเพราะว่า ยังไงเนี่ยมันมันมันไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอกครับ <laughs> นะฮะถ้าเราทำเนี่ยคนคณะที่ได้คะแนนดีมันก็ยังได้คะแนนดีอยู่นั่น นะมันก็ไปได้อย่างนั้นนะครับมันมันเพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวครับนะสู้ๆกันนะครับ
ค่ะที่คณะก็คงในระดับคณะก็คงใช้ EdPEx ไป เดินบนเส้นนี้ไป จนกว่าจะ สุดทางของ EdPEx ซึ่งอาจจะ take years อาจจะเป็นสิบปีนะคะซึ่งคิดว่าน่าจะทำให้คณะ ยั่งยืนได้นะคะแต่ว่าในรอบ การบริหารของตัวเองในรอบถัดไปมันจะอยู่ในแทรกอยู่ในนโยบายเกือบทุกด้านนะคะ แล้วก็เป็นการประเมินโดยระบบ EdPEx ทุก เกือบทุกด้านเช่นเดียวกันนะคะพี่คิดว่า ในส่วนตรงนี้ ว่าคณะคงจะเดินในลักษณะแบบนี้ ถ้ามหา มหาลัยมีเกณฑ์ ที ยู คิว เอ เราอาจจะเอามาใช้ในระดับหลักสูตรนะคะ เราคิดว่า เอ่อ เกณฑ์ที่มีปัญหาน่าจะเป็นระดับหลักสูตรมากกว่านะคะ ที่เป็นตัวปัญหาโดยเฉพาะในเรื่องของมคอต่างๆนะคะ แต่ว่าในระบบของ EdPEx ที่เป็นภาพขององค์กรคิดว่าไม่ ไม่ ไม่น่าจะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรน่าจะดีนะคะ ค่ะ ก็คิดว่าคงจะตอบลักษณะแบบนี้
สำหรับข้อเสนอแนะสำหรับคณะอื่นๆ อาจารย์มีข้อเสนอแนะอะไรบ้างไหมคะสำหรับคณะที่กำลังจะเดินเข้ามาในเส้นทาง EdPEx จะต้องเตรียมพร้อมจะต้องเตรียมใจ
ถ้าถ้าจะเข้าสู่ EdPEx ก็อย่างที่เรียนให้ทราบอาจจะต้องส่งทีมบริหารเข้าอบรมความรู้เรื่อง EdPEx ให้ให้เข้าใจเกณฑ์จริงๆนะคะ โดยเฉพาะเบอร์หนึ่งขององค์กรนะคะ เพราะว่า EdPEx เน้น leadership นะคะ เอ่อ ที่จะต้องบริหารในเชิงของ เอ่อ strategic management นะคะ ในส่วนตรงนั้น ซึ่งอย่างที่วิทยากรพูดเมื่อเช้านี้คงไม่ใช่แค่ SWOT analysis นะคะ อาจจะเป็นการ SWOT ที่ทั้ง inside out และ outside in นะคะ ว่าจะลักษณะยังไง แล้วก็ลงดาวลงไปสู่ในเรื่องของการทำ strategic formulation ซึ่งต้อง formulate ในคณะตัวเองว่าจุดแข็งในคณะตัวเองคืออะไรกันแน่นะคะ หลังจากนั้นก็ implement แล้วถึงจะไป strategic control feedback ในส่วนตรงนั้น ซึ่งต้องทำเป็น loop ทั้งหมดเลย แล้วคิดว่าเป็น loop เดียวกับ พี ดี ซี เอ แต่เป็น loop ที่มีหมวดนะคะ บังคับอยู่ หก หมวด แล้วก็วัดผลลัพธ์สุดท้ายในหมวดที่ เจ็ด ก็คิดว่าถ้าสมมติว่าคณะใดจะทำก็ค่อนข้างจะตอนจะเข้าเนี่ยค่อนข้างจะลำบาก แม้กระทั่งคนข้างๆคณะข้างๆยังไม่ยอมเข้าเลยนะคะ ในส่วนตรงนั้นก็นั่งดูอยู่นะคะว่าจะเข้าดีหรือไม่เข้าดีนะคะ ก็ ก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกยังไงนะคะ ถ้าสมมติว่าคณะเป็นระบบอยู่แล้วนะคะ งานทุกอย่างเลยเป็นระบบแนะนำให้เข้านะคะ แต่ว่าถ้าคณะยังต้องไปจัดระบบข้างในอยู่อีกเนี่ย มันก็อาจจะเป็นภาระค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะ ถ้าคณะที่เป็นระบบแล้วผลการดำเนินงานดีอยู่แล้วเนี่ย แนะนำให้เข้านะคะ จะทำให้การบริหารงานดีดีขึ้นมาก แล้วก็จะทำให้มีผู้ร่วมเดินทางด้วยค่อนข้างเยอะค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะท่านอาจารย์สมนึกค่ะมีทิศทางในการที่จะดำเนินการด้านประกันคุณภาพการศึกษารวมถึงมีข้อเสนอแนะอย่างไรไหมคะให้กับคณะที่กำลังจะเดินเข้า